เรื่องที่ผมไปซื้อบ้านโครงการเนี่ย บ่แม่นพวกผมบ่คิดหยังเด้ บ่แม่นอยากได้เราบ่คิดวิเคราะห์อีหยังอยู่ซื่อๆคิดว่ามีเงินเราสิไปซื้อเราซื้อเลยบ่แม่น เราตกตะกอนแล้วเราชั่งน้ำหนักปรึกษากันผัวเมียแล้ว ผมหาซื้อที่ขอนแก่นเป็นเดือน2 เดือน พอไปได้ที่ในราคาที่มันเหมาะสมในแรงที่เรามี ก็คือประมาณไร่ละ5-6 ล้านติดถนน แต่เราก็ต้องมาคำนึงถึงอีกว่าสิ่งแวดล้อมต่อไปในวันข้างหน้าใครจะมาอยู่ข้างเรา แล้วเราไปซื้อที่ แล้วเราต้องพัฒนาที่เราต้องถมดินเราต้องทำรั้วทำกำแพง เพราะว่าบ้านที่เราจะปักหลักจริงๆคือ มันต้องปลอดภัยแล้วก็เป็นส่วนโตคิดแบบนี้แล้วก็สะดวกก็คือก็เลยอยากไปอยู่ที่ขอนแก่นซึ่งถ้าผมสิสร้างบ้านอยู่สารคามน่ะ ที่ดินที่ติดถนนแบบสวยๆเลยในเมืองก็มีแต่แอนก็มามองว่าอยู่ขอนแก่น มันสะดวกเรื่องหมอเราก็รักษากันที่นี่โรงพยาบาลคุณ ยา กับอายุหลายแล้วป้ารัฐหรือลูกหลานอะไรเวลา มาห้างมา โรงพยาบาลเราก็ต้องมาขอนแก่นในอนาคต มันสะดวกกว่าแล้วแอนก็คุ้นเคยกับการใช้ชีวิตอยู่ที่ขอนแก่น ผมก็หาซื้อที่ที่จะสร้างบ้านพอไปได้ที่ผมหังบ่มีเวลาเนาะกับตะเวนหาทีประมาณเดือน2 เดือน ที่ขอนแก่นก็ราคาสูงเราก็มีราคาในใจอยู่ที่เราจะซื้อได้ พอเราจะไปซื้อ เราก็มาประเมินดูอีกว่าในอนาคตเนี่ย แถวนี้ชุมชนมันจะเป็นยังไงเราจะปลอดภัยไหมมันจะเป็นส่วนตัวเราไหม ครับ ถ้าถามว่าสร้างบ้านเนี่ยผมหังเฮ็ดก่อสร้างมาผมสร้างนู่นสร้างนี่มา10 กว่าปีนี่ผมสร้างอย่างมาตลอดผมรู้หมดแหละว่า มันสร้างบ้าน ขนาดนี้สเปคนี้มันราคาเท่านี้เท่านี้ผมรู้หมดแต่ทำไมตัดสินใจซื้อในโครงการ1ความปลอดภัย2สิ่งแวดล้อม ในปัจจุบันและอนาคต นะเอากันเลยซื้อ นะครับซึ่งบ้านมันก็พอดีกับเรา พอดีกับเฮา บ่ต้องเว้าเรื่องราคาบ้านมันก็พอดีกับเฮา นะครับ แล้วสาธารณูปโภคสิ่งแวดล้อมใกล้โรงเรียนใกล้โรงพยาบาล นะครับแล้วก็ความปลอดภัย มี คนที่มาซื้ออยู่น้ำกันเนี่ยบ้านในราคาประมาณนั้นเนี่ยในราคาประมาณนั้นน่ะ มันก็จะต้องมีสังคม ที่มันเป็นส่วนตัว private เพราะว่าบ้านที่ผมคิดว่าจะอยู่เนี่ยที่จะสร้างกันเนี่ย ก็คือ เราจะปักหลักอยู่ที่นี่เลยเฮาสิปักหลักอยู่ที่นี่เลยเฮาก็เลยคิดในทุกๆมุมทุกๆมิติถามว่าสร้างเองก็ได้หลังใหญ่กว่านี้แม่นอีหลีครับผมหูอยู่ แต่ว่าเราต้องสิ่งที่เราโฟกัส มันมีมากกว่าการที่จะทำบ้านหลังใหญ่ นั่นแหละครับพี่น้อง